สวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวจะทดสอบความแรงของ มารูให้ดูนะครับเครื่องมิตซูนะครับเอาลองเลย เอายิง ยิงลูกโอ้โห ดูครับดูความแรงครับ แรงไหมครับ โอ้โห เอ้ยอย่าฉีดโดนโอ้โห นี่นะครับ อ้าวปรับตรงๆปรับตรงๆสิลูก โอ้โหเป็นไงโน่นโน่นฉีดไปข้างนอก แรงไหมครับเอ้ยเข้าของหมดแล้วเอาออกเอาออกฉีดข้างบน ฉีดข้างบนป้ายกข้างบน โอ้โหนี่ครับเป็น10 เมตร ฉีดต่อฉีดต่อครับ โอ้โหกระเด็นกระดอนแล้วจบคลิปเพียงเท่านี้ครับโอ้โห โอ้โหโน่นฉีดข้างบนฟ้าฉีดบนฟ้าโอ้โห นี่เอาฉีดเฉยๆนะเดี๋ยวป๋าจะถ่ายนะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับดูความสูงครับ ดูความสูงฉีดข้างบนข้างบนฟ้าข้างบนฟ้า นี่ครับดูความสูงครับ โอเค จบคลิปแล้วครับ นี่ครับสวยๆโอ้โหพนักงานฉีดกระจุยเลย แรงไหมครับ สุดยอด